มิลานกระชับรักนายณภัทรตอบความสัมพันธ์ใบเฟิร์นพิมพ์ชนกงานนี้แฟนๆกรี๊ดสนั่นก่อนหน้านี้หนุ่มกรรชัยพิธีกรชื่อดังหลุดปากพูดถึงสถานะของสาวใบเฟิร์นพิมพ์ชนกและนายณภัทรว่าสิ้นสุดทางเพื่อนแล้วทำเอาแฟนคลับถึงกับเฮลั่นเลยทีเดียวแม้ว่าทั้งคู่ยังไม่ได้ออกมาคอนเฟิร์มความสัมพันธ์ในครั้งนี้ก็ตามแต่ล่าสุดวันนี้ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายณภัทรก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์หลังจากเสร็จสิ้นงานอีเวนต์ว่าผมชอบเขาตามจีบอยู่ก้าวแรกที่ข้ามเส้นคำว่าเพื่อนบอกใบเฟิร์นไปแล้วสถานะจะเป็นยังไงต่อไปรอถามใบเองมันเพิ่งเริ่มรู้สึกมานานแต่ไม่รู้จะทำยังไงดีเลยปรึกษาพี่หนุ่มผมพยายามทำให้เขาเห็นแล้วว่าผมชอบเขาแต่เขาไม่เห็นสักทีเริ่มรู้สึกตอนไหนก็ไม่ค่อยมั่นใจน่าจะหลังจากกลับจากมิลานคิดว่าความสัมพันธ์ที่พิเศษที่หาไม่ได้อยากให้คนนี้อยู่ในชีวิตไปเรื่อยๆเอาเป็นว่างานนี้แฟนๆเห็นลั่นเลยทีเดียวเพราะเชียร์คู่นี้กันมานานเอาเป็นว่ารอสาวใบเฟิร์นมาคอนเฟิร์มอีกที